สวัสดีครับ แซมมาแนะนำ Accord อีก 1 คันนะครับ ที่เลขไมล์ 82,000 ต่อจากคันเมื่อสักครู่นี้นะ คันนี้เลขไมล์ 82,300 นะครับกทคันนี้นะครับ 5213 นะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะครับ ปี 18 2000 ไฮบริดราคา 604,000 บาทนะครับผม นี่คันนี้นะ อย่างที่แจ้งไว้นะครับ ราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าเลขไมล์จะเท่าไหร่นะ ใครมาก่อนเลือกไมล์น้อยๆก่อนนะครับ คันนี้ก็สวยครับแซมสตาร์ทให้ยินเสียงเครื่องยนต์กันไปเลยนะ ด้านหน้าไฟติดทุกดวงนะครับผม นี่สวยงามนะครับผม มาลองดูห้องเครื่องกันนิดนึงเหมือนเดิมครับ 145 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับผม พวกฝาเฝอก็เดิมอยู่นะ แซมดูแล้วนะครับ สติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบ มกงมกอยู่นะ ตัวบาร์โค้ดนะครับผม นี่อันนี้คือสตาร์ทรถเปิดแอร์ปกติแล้วนะครับ นี่ซีลนะครับยาแนวสวยงามอยู่นะครับ ฝาน็อตฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเห็นไหมครับนี่เม็ดอาร์คจากโรงงานนะ เป็นรถกลุ่มบริหารผู้บริหารนะครับ ปุ๊กยึดนี่ครบคันนะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยแคะไม่เคยแกะนะครับ สวยงามอยู่ นี่ อันนี้คือจากโรงงานนะเสียแนวจากโรงงานน็อตฝากระโปรงสวยงามนะครับ นี่ลองปิดฝาหน้าให้ดูความหล่อกันเต็มๆหน่อยนะ นี่นะครับผม นี่มาลองตามไปดูด้านข้างๆกันบ้าง เป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมดเลยนะครับ รถของ Honda Accord ปี 2018 นะครับ ยางเช่นเดิมครับ แซมดูแล้วปี 2021 สัปดาห์ที่ 45 นะ คันนี้แซมดูแล้วนะครับผม ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบ Smart Keyless เหมือนเดิม ดู นี่ Memory Seat นะ อันนี้จะเป็นตัวลายไม้นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีดำ Piano Black นะ แต่ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบๆซอกแก้มนะ ดูสวยงามอยู่ พวงมาลัยก็ยังไม่ลอกนะ สวยงาม จะมีหนังผสมกับเนี่ย เป็นเหมือนลายไม้นะ เพิ่ม texture เพิ่มความหรูหรานะครับผมลองดูเลขไมล์หน่อยปึ๊บ 82,349 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะนี่อันนี้ปุ่ม LaneWatch นะ เมื่อกี้แซมลืมให้ดูเมื่อคลิปสักครู่นี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแซมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ดูซอกก่อน ซอกสวยงามนะ ซอกน็อตตรงด้านนี้สวยงามอยู่ คนขับจะ พับเบาะไฟฟ้าได้8ทิศทางนะมีด้านหลังด้วยนะมีด้านหลังด้วยด้านนี้นะ ถุงลมมี6ลูกนะครับอย่างที่เคยแจ้งนะครับผม มา แซมให้ดู Lane Watch ก่อน กดปั๊บเข้าให้นี่เป็น Honda Lane Watch นะครับด้านซ้ายนะกล้องด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็กล้องหลัง นี่กล้องหลังอยู่ด้านนี้นะเหมือนเดิมครับมีปรับทิศทางได้ นะ อยู่ด้านนี้นะเปลี่ยนโหมดเอา ปึ๊บ นะ เหมือนคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวแซมไปดูพร้อมๆกัน อัตโนมัตินะครับ Air Auto นะ ก็เหมือนเดิมครับมาตรฐาน Apple CarPlay ได้ ช่องจุดบุหรี่ไฟฟ้านะเกียร์ออโต้นะครับผม เป็น Push Start นะครับผม ถือว่ายังสะอาดอยู่เช่นกันนะครับคันนี้นะไม่น้อยหน้าคันเมื่อกี้เลย นะ ด้านท้ายสวยงามนี่ ไฟเฟยติดครบนะครับ สวยงามอยู่ดูสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ แอร์ผู้โดยสารตอนหลัง นะก็เหมือนเดิมครับมีม่าน เพิ่มความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะครับผม อ๋อมีเหมือนที่ ทิ้งขยะ หรือว่าจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ก็ได้นะครับ ด้านนี้นะ อาจจะแคบนิดนึงนะครับ อึบมาเปิดท้ายให้ดู ท้ายแซมดูแล้วก็ยังสวยงามอยู่นะ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะ อันนี้อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจะมีตัว ปั๊มลม น้ำยา ประสานล้ออยู่นะครับคันเมื่อกี้ไม่มีเดี๋ยวแซมหามาใส่ให้นะไม่ต้องห่วง แผ่นน็อต เม็ดอาร์ก็ยังอยู่สวยงามอยู่นะครับ ซีลยาแนวก็ยังครบอยู่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับสำหรับ Accord ใหม่ตอนนี้อยู่ 80,000 แล้ว นะครับผม ราคา 604,000 บาทนะครับเงินสดก็ราคา 604,000 บาทได้เลยนะครับผมจบเลยราคานี้นะ รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ก็แนะนำอีกหนึ่งคันสำหรับไมล์น้อยๆไมล์ 80,000 นะครับผม สนใจยังไงก็เหมือนเดิมครับรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะนี่ ก็ยังมีอยู่นี่อยู่นะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากที่จะมาเดินดูรถเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวแซมพามาดูนะครับแต่ว่าแจ้งแซมล่วงหน้าก่อน1วันนะ เบอร์โทรก็ 0863543692 นะครับผม 0863543692 นะครับเบอร์เดิมเลย โทรมาได้เลยเบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ